สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาพบกันวันนี้วันที่ 1 นะครับ มาพบกับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ หน้างานอยู่ที่บ้านหนองทองหลางนะครับ ตำบลหนองหิน อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะครับ ตอนนี้หน้างานของเรานะครับ กำลังเก็บงานนะครับ บ่อวงกลมนะครับ เดิมตามแบบนะครับ แบบก็จะให้ขุดเลข 9 กับเลข 8 กับเลข 9 นะครับ มารวมกันแล้วนะครับ เป็นเลข <laughs> 0 นะครับ เป็นเลขวงกลมนะครับ ไม่เรียกเลข 0 นะครับ เป็นบ่อวงกลมนะครับ ความลึกนะครับ ความลึกได้ 3 เมตรนะครับ เพราะว่านะครับ หินนะครับ ขุดลงไม่ได้ เจอหินนะครับ หนองหินสมชื่อเลยนะครับ นี่ มีอุปสรรคมากมายเลยทีเดียวนะครับ ดินที่เราขุดมาปั้นหลังคันนะครับ เป็นดินข้างในนะครับ ดินทรายนะครับ เราทำการขุดออก รื้อออกจนถึงพื้นเดิมนะครับ ถึงจะมาปั้นหลังคันนี้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นดินที่เป็นทรายคล้ายๆทรายขี้เป็ดอะครับ มันจะไหลออกมาตลอดเลย แต่ทางทีมงานของเราก็มาแก้ไขนะครับ ทำให้เป็นรูปแบบบ่อวงกลมนะครับ ถ้าทำตามรูปแบบมันจะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีดินจะปั้น ทำแบบนี้นะครับ บ่อนี้ก็มีปัญหานะครับ ทำยากมากนะครับ ต้องใช้เทคนิคในการขุดการทำนะครับ หินนะครับ ดูหินนะครับ ทางเราก็ลงไปเจาะได้บ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมนะครับ เป็นหลุม ได้อยู่ที่ประมาณ 3 เมตรกว่านะครับ เกือบถึง 4 เมตรนะครับ นี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมใกล้ๆนะครับ กำลังเก็บงานสโลปอยู่นะครับ นี่นะครับ น้ำก็ไม่ซึมมาแล้วนะครับ นี่ ตอนแรกนะครับ ก็ท้อใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันคิดว่ามันทำไม่ได้นะครับ ก็เลยลองเอาแบบแผนใหม่นะครับ เอาประสบการณ์ที่เราเคย ขุดมาเอามา ใช้ลองดูก็รู้สึกโอเคนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เท่ากับ ยิ่งสวยงามเลยครับเป็นระบบนิเวศไปในตัวเลยนะครับดูนะครับ มีคดโค้งคดเคี้ยวอยู่ข้างในนะครับมีหิน อยู่ตรงกลางนะครับ <laughs> แกะได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าถ้า ฝืนแกะนะครับ อันตรายนะครับต่อรถเรานะครับเพราะว่ามัน ก้อนใหญ่มากนะครับก็ เจ้าของท่านว่าทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับดีนะครับที่ทางทีมงานเราทำให้นะครับเพราะว่า ตอนแรกนะครับว่าจะขุด ให้ลึกนะครับแต่มันขุดไม่ได้ลึกเจ้าของก็เลยให้ขยายบ่อให้กว้างนะครับเป็นบ่อวงกลม พื้นที่ประมาณ1 ไร่นะครับ นี่นะครับ ทำการเก็บ slope ก่อนนะครับ น้ำก็ ที่ซึมเข้าตอนที่เรายังไม่ได้อัดนะครับน้ำเป็นน้ำ ทรายที่ ไหลลงตอนที่เรายังไม่ได้อัดดินแข็งนี้นะครับ นี่นะครับกำลังรีดกดให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ ถ้า เราไม่มีประสบการณ์คงจะทำยากมากนะครับบ่อนี้ผมยอมรับเลยว่ายากนะครับ ต้องทำหลายขั้นตอนเลยทีเดียวนะครับ มาเมื่อเช้าก็นะครับเอารถลง ไปเก็บเศษหินเศษอะไรขึ้นมาเพื่อให้ ดูแล้วมันสะอาดหูสะอาดตานะครับ นี่ครับ ก็ถ้าเต็มบ่อนี้นะครับ น้ำ เยอะน่าดูนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเรา ทำแทงน้ำราคา100,000นะครับ คงจะเก็บได้น้ำไม่ได้เท่าที่บ่อ ตรงนี้นะครับเพราะว่าในบ่ออย่างน้อยเราก็เลี้ยงปลาได้ด้วยนะครับถ้าทำแทงน้ำก็100,000นี่เลี้ยงปลาไม่ได้นะครับใช้น้ำได้อย่างเดียว นะครับอันนี้ <coughs> ขอโทษครับอันนี้คือให้ข้อคิดนะครับสำหรับ บางคนบางท่านกลัวเสียพื้นที่นะครับแต่ จะทำแท้งลงทุน100,000ทำแท้งกับขุดสระ100,000นะครับ แต่ขุดสระ100,000นี่เลี้ยงปลาได้ด้วยนะครับ เลี้ยงปลานะครับเราสามารถ นะครับ เอาปลาทำเป็นอาหารได้นะครับแต่ถ้าเราทำแท้งนะครับคือ เลี้ยงปลาไม่ได้นะครับ ข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ มอง ในข้อดีข้อเสียนะครับ แล้วก็พืชผักอะไรต่างๆ ความชุ่มชื้น น้ำอยู่ในดินนะครับ ความชุ่มชื้นจะ ดีกว่าน้ำในแทงนะครับ ที่เราเอามารดมันอยู่ใน นะครับ ลักษณะบนพื้นผิวดิน แต่ถ้ามีน้ำอยู่ ในบ่อนะครับ ความชื้นมันจะกระจาย นะครับทำให้พืชผักต้นไม้มันก็สวยโดยอัตโนมัติเองนะครับ นี่นะครับ ทีมงานของเราก็กำลัง นะครับทั้งดันทั้งนะครับ ปรับบ่อนี้น่าจะ เสร็จวันนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเราก็ได้ทำโอนะครับทำ แรงงานนะครับ ประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับ นี่ครับ ทำ ที่เราทำก็ ทำสุดความสามารถแล้วนะครับทำ ดีที่สุดแล้วได้แค่นี้นะครับ <laughs> เพราะว่าหิน นะครับไม่เข้าเลยงัดก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็ สงสารรถด้วยนะครับ ก็ได้แค่นี้เลยครับ เพราะว่า นะครับถ้า ก็ปัญหาหลายอย่าง อย่างเรื่องดิน ไหลดินอะไรที่มา ทำคันทำอะไรนะครับ มันหลายขั้นตอนดูเหมือนจะงานเล็กนิดเดียว แต่ตอนทำหลายขั้นตอนครับ กว่าจะได้มาเป็นบ่อแบบนี้ก็นะครับ ต้องหาวิธีนะครับ การทำนะครับ การขุดนะครับ ก็ติดตามชม นะครับ ผลงานของเราต่อไป นะครับ เดี๋ยว ตอนเย็นผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชม ช่อง เสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาให้กำลังใจ ผมต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ที่ เป็นกำลังใจให้ผมตลอดนะครับ ก็ ผมก็ได้จากท่านผู้ชมมา ติชมกันเข้ามา ผมก็ได้เอา คำติชมมาปรับปรุงและพัฒนานะครับ ในการทำงานของผมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ